ถูเข้าไปใต้เตียงข้างล่างเออ
เฮ้ย
ถูเลย โอ้โหดูท่า
อืม
เอาถูหัวเตียงตรงนู้นด้วย เห็นเปล่า
เฮ้ย
ทำไมนอนถูล่ะลูก <laughs> ไหวไหมลูก
โอ้ย โอ้ย
เอา
โอ้ย เอ้ย
เอาลุกขึ้น เก็บของเล่นมาด้วยนู่นน่ะของเล่นน้องอะไป เข้าไปเก็บ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> ไปเก็บทางนู้นสิลูกอ้อมแมงนู้น
โอ้ย
เก่งมากเอาไปใส่กล่องเลยของเล่นอะ
ได้ จึ๊บ
เก่งครับป่ะ
เหนื่อย เหนื่อยจะตายไป
อะไรนะ
เหนื่อยจะตายไปอ่ะ
ว้ายทำไมเหนื่อยล่ะก็ช่วยกันทำงานไง
ไม่ไม่
อืม
ไม่
ช่วยกันทำงาน
แล้วแม่ไม่เห็นทำงานเลยอ่ะ
อ้าวก็หนูเข้ามาแล้วใครจะดูน้องล่ะก็แม่บอกให้อินซีอยู่บ้านกับย่าเอ้ยอยู่ฝั่งบ้านย่า ซีก็มา
อุ๊บอุ๊บ
แล้วก็เอาน้องมาแม่ก็ไม่มีคนดูน้องแม่ก็ต้องดูน้องแล้วใครจะถูอ่ะ ใครจะถูก็คืออิน อินซีก็คือคนถูใช่ไหม
อุ๊ย แย่จัง
เหนื่อยง่ายแค่เนี้ยเออตั้งดีๆนะ
ปลาลูก เหนื่อย
เหนื่อยปะ
เหนื่อยก็ฟันก็เหมือนกันแพ้กันแหละ
เหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อย
หืม
ไม่หรอก
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
จริงเหรอนู่นนู่นถูทางนู้นทางนู้นทางนู้น นู่นพื้นทางนู้นลูกเออทางนู้นทางนู้นเออ
ถอยไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไล่ใครเนี่ย ไล่ใคร
หนูบอกว่าให้ถอย
ไล่อุ่นไปลูกไป อินเขากำลังจะถูบ้าน แม่กำลังเก็บของเนี่ยอินซีก็มาเก็บ